สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับสาวแป๋วคนอุดรวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกล่องในแอปเป๋าตังนะคะขึ้นแล้ว ก็คือคนละครึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะข้อความเข้าแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมัครตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลานะคะ ก็คือท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ บางคนก็รอนะคะว่าทำไมกล่องไม่ขึ้น ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตนะคะที่แอปนี่ค่ะ เวอร์ชัน สิบจุดสิบสี่ นะคะ ก็คือรอให้แอปเป๋าตังอัปเดตนะคะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน จากนั้นเราก็เข้ารหัสเราเลยนะคะ ก็จะแล้วก็กดไปที่ G Wallet แค่นี้เองค่ะ กล่องก็ขึ้นแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังกล่องคนละสิทธิ์ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็คือคนละครึ่งนะคะ ยังไม่ขึ้นก็คือรอการอัปเดตของแอปเป๋าตังนะคะ ไปอัปเดตได้เลยนะคะ แล้วจะกดใช้สิทธิ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือสิทธิ์โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ตุลานะคะ รอเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ